กองแล้วเป็นกองแล้วกัน
สวัสดีครับ FC ช่องพูดลำไยพระสมเด็จ
พี่หนุ่ยสวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ร้านคุณหญิงนะครับนี่
ค่ะ
วันนี้ทำไมทำไม
ออกพระงานอาจารย์สุรพลศาสตร์ไม้สักนะครับนี่เรามาดูบรรยากาศ
อ๋อพอดีอาจารย์เขามีเครื่องนี้อ่าเป็นเครื่องอ่าวัดค่า
แล้วก็อาจารย์หนุ่ยมังนนท์ก็จะ
ของพวกเพชร
อ่า
ทำ
พลอยอะไร
เบื้องต้นนะ
เริ่มต้น
นะ
ตรวจสอบ
พี่พี่หนุ่ยทำไมถึงต้องซื้อเครื่องนี้มาหรือพี่หนุ่ยนี่มีพระจำนวนพวกนี้เยอะเหล่านี้เยอะ
ให้นะครับ
ผมมีพระหยกด้วยมีพระเนื้อแก้วด้วย
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเรายังแยกไม่ได้
อ่า
เราต้องมีเครื่องตัวนี้
อ่า
เครื่องเพซิเดียมเนี่ยมันสามารถแยกได้ว่า อันไหนคือหยกแต่คำว่าหยกนี่เราเข้าใจก่อนนะครับว่าหยกมันมีหยกเนื้ออ่อน แล้วก็หยกยาไดแบบเกรดสูงแต่พระที่มาทำสมเด็จเนี่ยมันจะเป็นพระระดับเอ่อคาซิโดนีหยกชนิดหนึ่งหยกเนื้ออ่อน
ครับ ยก อ่า ครับ
นะครับ แล้วก็เนื้อไฟนะพวกเนี้ยซึ่งเราสามารถตรวจเบื้องต้นได้ว่าเอ่อแต่ละองค์เนี่ยมันเป็นหยกเนื้ออ่อนหรือเป็นแก้ว
ครับ
คือสามารถแยกได้ว่าอันไหนหยกอันไหนเป็นแก้วใช่ไหมคะอาจารย์
ถ้าเรา อ่า อ่าใช่ครับ
หญิง อ่า พี่หนุ่ยทำไมพี่หนุ่ยถึงเก็บพระมาหยกอ่ะเพราะมันไม่มีในระบบอะที่ที่เราเราเรา
คือเมื่อเมื่อครั้งแรกนะครับผมเจอในท้องตลาด
อ่า
ผมก็ไม่รู้ว่ามันมันเป็นอะไร
อ่า
ตอนนั้นราคาก็ไม่
ครับ
ไว้ตรงนั้นก่อน
แพงนะ
องค์หลักร้อยอยู่
ตอนนั้นหลักร้อยใช่ใช่
หลักร้อย
พอหลักร้อยนะ
เออ
หลักร้อยยังยังมีเก็บใช่ไหมคะอาจารย์
ผมก็เลย เลยเก็บเลยเก็บขึ้นมาเสร็จแล้วก็เออเพื่อนผมเขามีเครื่องตรงนี้อยู่เขาก็ไม่ได้ใช้แล้วเขาก็เลยให้ผมมา
อ่า อ่า อ่า
เขาบอกว่าไอ้ราคาตรงนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ่า
ตอนที่เขาซื้อมาเนี่ยตกเก้าพันกว่าบาท
ครับ
บอกเฮ้ยให้กันเลยเหรอบอกไม่เป็นไรเพื่อการศึกษาเพราะเพราะว่าผมอะตอนเรียนอะผมอยู่ในกลุ่มเป็นประธานกลุ่มด้วย
ครับ ครับ
กลุ่ม แล้วก็เลยเอามาตรวจเบื้องต้นแล้วเครื่องเนี้ยเอ่อของเฮียกุยเขาก็มีนะ
ครับ
ผมก็ได้ไปตรวจกับเฮียกุยที่ออฟฟิศเขา
อ่า
ว่าพระที่เขามีเป็นเป็นเป็นพระเนื้อหยกใสหรือเปล่าอ่าสุดท้ายก็ไม่มั่นใจเพราะเช็คออกมามันก็ขึ้นหยก
ครับ
แล้วก็เอาเลยเอาไปตรวจที่เอ่อ
อ่า สถาบัน
สถาบันอัญมณี
อ่า
มีพระศกอ่ะ
อ่า
เป็นเพชรธรรมชาติ พระศกนี่ก็ไม่รู้เท่าไหร่
เอ้า จากหลักร้อย ซื้อพระหลักร้อยมา
ไม่ ไม่ไม่เอ่อเฮียกุยซื้อองค์ขนาดนี้ออฟฟิศทาวน์เฮียกุยเขา
อ๋อ อ๋อนครอ่า อ๋อจะ
เขาซื้อมาหลักล้าน
อ่า
วันเนี้ยตอนนั้นมีคนก็ขอขอต่อตกลงราคากันนะผมไม่บอกตัวเลขนะเพราะว่าตกลงกันยังไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยก็เลยแกก็เลยนั่งตรวจดูเสร็จปุ๊บพอดีผมไป แกก็บอกเฮ้ยดูดิมันขึ้นมาอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยอย่างเงี้ยเฮียต้องเอาไปตรวจที่สถาบันอัญมณีแล้วนะ
อ่า
เผื่อมันออกมานี่โอ้โหนี่ไม่ธรรมดา
ถ้าเรายิ่งรู้ว่าในองค์พระนั้นมีอะไร เราสามารถที่จะตีค่าได้มากขึ้น
ใช่ครับ เพราะเครื่องตัวเนี้ยมันบอกไงพอบอกในระดับหนึ่งเสร็จปุ๊บเราไปตัวนั้นเสร็จปุ๊บโอ้โหมันยืนยันเลยว่า
อ่า แล้วพี่หนุ่ยแล้วพระพระพี่หนุ่ยที่เก็บส่วนใหญ่
ทำไมครับเป็นหยกครับ
เป็นหยก
อ่า เป็นหยกแล้วก็มีพระอย่างเงี้ยฮะเหมือนกับที่น้องหญิงมีอะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ตรวจหมดอันนี้แทนที่จะตรวจเหล็กไม่ได้นะฮะตรวจเหล็กเมื่อไหร่แล้วเครื่อง
อ่า มีเยอะ
ก็มีเยอะ
มีหลากหลายป่ะ
มีหลากหลายค่ะ มีทั้งประดับและไม่ประดับแล้วก็มีหน้ากากเงินหน้ากากทอง ใช่
ตอนนั้นหญิงคุณหญิงขายแบบมั่วๆ
ขายแบบมั่วๆก็ไปหลักร้อยเหมือนกันหลักร้อยหลัก
คิดเป็นว่าคิดว่าเป็นกระจก
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่หนุ่ยกระจกก็เป็นอีกเลยกระจกก็มีนะครับ ในการทำพระสมเด็จสมัยก่อน
ค่ะ
มีครับมีครับ
มีกระจก
อ่า
คืออธิบายให้ฟังก่อนนะในประวัติศาสตร์มันมีระบุเอาไว้อยู่แล้วเรื่องว่าพระเนื้อแก้วกับพระเนื้อหยกอ่อนเนี่ยนะครับ มีบรรจุไว้ที่พระธาตุพนมวังหน้า
ครับ
คราวนี้บางคนไม่รู้ว่าอุ้ยพระธาตุพนมวังหน้ามีจริงเหรอบอกมันมีจริงครับเขาคุณเกิดไม่ทัน แต่ฝรั่งเขาถ่ายรูปเอาไว้
ครับ
รูปเนี่ยอยู่ในข้างตู้เซฟของเฮียกุยผมเอาไปให้เองนะ
เอตุย ไปดูรูปรูปภาพเก่าๆนะครับ
เออ
มันก็มีมีอยู่นะครับอ่า
ขออนุญาตเปิดดูนะเดี๋ยวเจอเพราะว่าของพวกเนี้ยมันต้องศึกษาถ้าไม่ศึกษาคุณไม่มีโอกาสได้รู้หรอก
อ่า ครับ หญิงไปตรวจแล้ว ตรวจแล้วสบายใจขึ้น
ค่ะ สบายใจค่ะ เพิ่มมันใจค่ะ
อัพครับ
ตรงนี้เลย
อ่า
อัพราคาได้อยู่
เดี๋ยวก่อน พอตรวจเป็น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 หยกแล้วอัพราคาเลย
ค่ะ
อันนี้คือพระธาตุพนมวังหน้านะครับอยู่ตรงพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะปัจจุบันนี้
แต่ ครับ ตอนนี้ยังเหลืออีกองค์หนึ่งนะครับ ผมก็คิดว่าพระมีไม่น้อยนะ
เนี่ย
องค์ที่ไม่ได้ล้มเนี่ยพระมีไม่น้อย
เอ่อก็ยังมีอยู่ในวัดสุทธาวาสเนี่ยครับ
อ่า
ที่ซึ่งในสมัยตอนนู้นนะเขาเรียกว่าพระแก้ววังหน้า
ครับ
นะครับ ต้องศึกษาครับถ้าไม่ศึกษาคุณก็ไม่มีโอกาสได้รู้
ครับ
นั่นนะฮะอันนี้อันนี้ก็คือ sample นะเดี๋ยวจะตรวจตรวจตัวอย่างให้ดูนะคุณ
อ่าตรวจตัวอย่าง
อาจารย์อาจารย์ลองลองเป็นหน้ากากทองก่อน
ไม่ไม่ไม่ต้องไปบอกว่าเป็นอะไร เดี๋ยวให้เครื่องบอกว่าเป็นอะไร
อ๋อ ได้ ค่ะ
นี่นี่อันนี้เปิดไว้องค์เท่าไหร่
อ่ะให้ให้
อันนี้นะคะ
เปิดไว้องค์เท่าไหร่คุณหญิง
อ่าให้
อันนี้ก็หลักหมื่น
หลักหมื่น
ค่ะ
ใครมาตอนนี้โดนหลักหมื่นหมด
ค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะคะ
แต่
ให้อาจารย์ตรวจ
ว่าเป็นอะไรนะครับ
เอานะครับมามาถ่ายที่เครื่องก่อนนะครับ
ผมหมายเครื่องประจำรถ
อ่าเครื่องมันลมลมจากรอยแสงนะครับให้มันขึ้นก่อนนะครับโอเคที่จะตกนะครับ
น้ำค้น อันนี้เราเริ่มตรวจสอบแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
เนี่ยครับขึ้นไปแล้วเห็นไหม
ขึ้นอะไร
ขึ้นเป็นหยกเนื้ออ่อนนะฮะพวก chalcedony
อ่าหยกเนื้ออ่อน
graphite อะไรพวกนี้ครับ
อ่าเป็นหยกเนื้ออ่อนนะครับ
อ่า แล้วเอาแบบแก้ว
อ่ะ
เอาแบบแก้ว
เอาแบบเอาแบบแก้วมาคุณหญิง
ค่ะแบบแก้วใช่ไหม
แก้ว
อันนี้นี่อันนี้หัวอะไรนี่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 เราตรวจกันสดๆเลย
อันนี้อันนี้ครับ
พลาสติกป่ะ
อ่าตรงนี้นะครับมาดูว่าอ่ามาดูนะครับว่ามันเป็นพลาสติกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวอันนี้ให้ก็ดูก่อนว่าบางคนอาจจะดูแล้วนึกว่ามันเป็นเรซิน
อ่า เราจะรู้ว่าเป็นพลาสติกป่ะ อ่า
อ่า เดี๋ยวตรวจดูจากเครื่องเนี่ยครับเป็นหยกเหมือนกัน
เป็นหยกเนื้ออ่อน
จะเป็นหยกเนื้ออ่อนใช่ครับ อย่าไปเข้าใจว่าเป็นพวกเอ่อหยกเจไดนะครับหยกเจไดของพม่านี่ราคามันสูง
นี่หยกเนื้ออ่อน
นี่เดี๋ยวเรามาเราเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเยอะๆเลยนะคะ วันนี้มาเจออาจารย์หมูแล้ว
ก็ อันนี้อันนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะตรวจทั้งเม็ดนี้ หลายคนมองว่าเป็นงานพลาสติก
อ่า เดี๋ยวตรวจดูฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรอันนี้
แล้วใครจะหน้าแตกหรือหรือคนอ่ะอันนี้เราก่อน อันนี้องค์
อันนี้จะลองที่องค์พระนะครับ
ครับ
นี่เป็นแก้ว
เป็นแก้ว
นะขึ้นนะเป็นแก้วอ่า
เป็นแก้วครับ
เป็นแก้วนอกนะครับ ไม่ใช่แก้วนะเป็นแก้วนอก
อ่าแก้วนอกนะ
แก้ว
นะครับ
ตอนนี้มาตรวจไอ้เม็ดเม็ดเนี่ยสมัยโบราณเขาจะเรียกว่าพลอย
แก้วมาจากต่างประเทศ
มีขายแดงไหม
สำเภา
ครับ
เพราะมันติดมากับเรือสำเภา
ครับ
แต่ไม่มีมูลค่า
ครับ
ตอนนี้ก็เลยเอ่อมีคนที่เขารู้จักกับวังหน้าเนี่ยเขาก็รวบรวมแล้วก็ไปถวายให้เป็นถุงเลยนะท่านก็เลยเห็นว่ามันมีอยู่เยอะไม่รู้จะทำอะไรเลยมาประดับในองค์พระ
ครับผม
อืม
ดูนะครับ
อ๋อกลายเป็นเป็นแก้วนะครับ แก้วที่เดินมาจากต่างประเทศ
แก้ว
เป็นแก้ว
อ่า
แก้วครับ
อันนี้เป็นแก้วใช่ไหมคะอาจารย์
มันลื่นนะมันลื่น มันลื่น มันก็จะ
เป็นแก้วนะครับ
อืม
ขึ้นไหมเป็นแก้วใช่ไหม
อ่า
อันนี้เกล็ดแก้ว
ครับ
อย่างเงี้ยครับ
นี่นี่ถ้าถ้าถ้าทำประดับตอนนี้
เป็นเรซินครับเพราะว่า
ไม่ใช่ ยุคปัจจุบันนี้เป็นเรซินนะครับ
อ่า
ค่ะอาจารย์
ให้
และอย่างกล่องกล่องเนี่ยบางคนอาจจะเห็นว่าโอ้ย
พลาสติก
มันดูเหมือนพลาสติกเลย
มันมันพลาสติกครับ
นะครับ
เดี๋ยวเรามาลองลองลองทดสอบกันดูนะคะอาจารย์
อ่า เดี๋ยวทดลอง อันนี้ อันนี้ยังไม่เคยได้ลองนะครับ เพิ่งจะหยิบมาลองดูให้เห็นนี่เลยครับ
ถ้าเป็นพลาสติกนะครับ ก็ใบละร้อย
ถ้าเป็นพลาสติกนี่มันยังไม่ขึ้นเลย
ครับ
แต่ถ้ามันเป็นแก้วหรือเป็นหยกมันก็จะแสดงให้รู้
พี่พี่ต้องพี่ต้องพักพักเครื่องก่อนป่ะ อ่ะพลาสติกนี่คุณหญิงอันนี้
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อันนี้ขึ้นไหมคะสีแดงอะคะอาจารย์
ไม่ขึ้นอันนี้อันนี้
คุณหญิงโยนมาแล้วนี่
อันนี้คุณคิดว่านี่ขึ้นอันนี้เป็นเป็นแก้ว
เป็นแก้ว
อ่าแต่พวกนี้เนี่ยไม่นิดเดียวแสดงแสดงว่ามันการเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แก้ว
ไม่ใช่แก้วพลาสติกครับ
อ่าแก้ว
เออเนี่ยเนี่ยเป็นพลาสติก
อันนี้มาดูมาดูแหวน
อันไหนคะอันนี้ในในในหีบค่ะ
แล้วก็กล่องอ่า
นะ
ในกล่องในหีบ
ในหีบ ในหีบอันนี้
แหวน
แหวนเป็นแหวนอ่าแต่ไม่รู้
เป็นแหวนแหวนค่ะ
องค์องค์อะไร
ว่าแหวนนี่ทำ
อันนี้เหรอหลักออกก็พันหนึ่งหลักพันนะคะแหวนหยกค่ะ
เอาเฮ้ยถอดไม่ได้แล้ว
คนถอดไม่ได้แล้ว
อ่าใส่แล้วติดมือเลย
หมดสิทธิ์ถอด
เนี่ยครับขึ้นเลยนะขึ้นมาเลยเป็นหยกเลย
ยกอ่อน
ค่ะ
อ่า
เป็นหยกเนื้ออ่อน
หยกเนื้ออ่อนเลยเป็น chalcedony หรือไม่ก็เป็น sapphire
อ่า เป็นหยกเนื้ออ่อนครับเนี่ย
โอ้ยใส่แล้วขนลุกเลยว่ะ
อ่า นี่อาจารย์คุณใจเทพขนลุกเลยครับเนี่ยครับ
คือ
แต่ว่ามีพลัง
อย่างเงี้ยเราสามารถมาเช่าด้วยความมั่นใจได้นะ ผมไม่ได้มาเชียร์นะครับ เพราะว่า
เป็นหยก
ค่ะ
ผมมาพิสูจน์ให้
เป็นหยกเนื้ออ่อน
ค่ะ
เผื่อคนซื้อจะได้มั่นใจว่าเออเนี่ยมีได้การรับการตรวจจากเครื่องเบื้องต้นนะ
ดู
อย่าไปเหมาว่าเครื่องนี้ตรวจแล้วมันโอเค
ค่ะ
ถ้าคุณอยากจะให้ชัวร์เนี่ยคุณไปตรวจที่สถาบันอัญมณีแต่ถามว่าขนาดแค่นี้คุณไปตรวจมันก็ชัวร์ไปหลายหลายหลายตังค์แล้วนะมันไม่
ค่ะ
เราเอาเบื้องต้นก่อน
คุ้มหรอก เอ่อเบื้องต้นก่อน พอให้รู้ว่ามันไม่ใช่พลาสติก ไม่ใช่แก้วหยกเนื้ออ่อนก็
เป็นหยกเนื้ออ่อนก็โอเค
เฮ้ยคุณหญิงคุณตรวจมาก่อนเปล่าเดี๋ยวออกงานออกคลิปแล้วหน้าแตกนะ
ค่ะ ค่ะอ๋ออันนี้นะคะอาจารย์เหมือนเหมือนเหมือนอันนี้จะเป็นหยกใช่ไหมคะที่ประดับเนี่ยค่ะ
มันเป็นพลาสติกว่าถ้าเป็นพลาสติกนี้
ใช่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ราคาตกนะ อ่า เฮ้ย
โชคดีไปครับ
สบายใจแล้ว
อ่าสบายใจได้
เป็นหยกเนื้ออ่อน
เป็นหยกเนื้ออ่อนนะครับ
ใช่ไหมคะ เป็นหยกนะ
เอ่อเจ้าพิธีต่างๆนี่
นี่นะครับ อ่า เนี่ยนะครับท่านดูนะครับ
ครับ
ดูเห็นเห็นเลย แล้วก็เม็ดเล็กๆเดี๋ยวดูเม็ดเล็ก
อ้าวหญิงเม็ดเล็กๆไม่ใช่ว่ะ
เป็นแก้วเป็นแก้ว
นะ อันนี้เป็นเป็น
แก้ว
แก้ว
แก้วใช่ไหมคะ
แก้ว
ครับ
เม็ดเล็กจะเป็นแก้วครับ ส่วนเม็ดใหญ่ก็จะเป็นอ่อนเนื้อหยก
เนี่ยเอาเม็ดเม็ดเล็กๆอีกทีอีกทีนี้
พวกพวกเม็ดเม็ดนี้นะ
เม็ดเล็กเนี่ย
เป็นหยกเนื้ออ่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นแก้ว
เป็นกระจก เป็นแก้วเป็นแก้ว
เป็นแก้วครับ
อาจารย์อาจารย์แล้วแบบ
แต่เนี่ยดู ก่อนเดี๋ยว
ระวังหลุดนะโอเคครับ
ไม่ต้องกลัวนี่อันนี้
อันนี้ครับก็จะตรวจสอบเบื้องต้นก่อนนะครับ
มีวิชานะ จากการรู้จักพระมาเยอะพระเยอะ
อาจจะให้มั่นใจก็ต้องไปศูนย์ตรวจสอบอัญมณีนะครับอ๋อ
สบายใจได้
สบายใจได้
อ่า อันนี้ก็ตรวจสอบเบื้องต้น
คือเรามีเครื่องทดสอบเบื้องต้นอย่างเงี้ยก็ชัวร์ละ
ค่ะ
ครับผม
เพื่อเพื่อที่ว่าคนเช่าไปหรือมาบูชาไปเนี่ยมันก็ได้ของที่ที่ที่แท้แน่นอน
นี่นะคะ
อันนี้อีกอันหนึ่งนะ
อันนี้เป็นหยกนะเอออันนี้อัน
อันนี้เป็นเหล็กอันนี้เป็นเหล็กอ๋อ
ไม่ไม่
นี่นี่
ข้างหลัง
ไม่ไม่
นี่
ข้างหลังอ่าข้างหลัง
นี่หนูมีมีสีสีแดงสีเขียวหนูอยากรู้ว่ามันเป็นอะไร
อันนี้ที่ที่ ที่พี่ไตรเทพหยิบมาเองนะ
ครับ
ไม่ได้นั่นเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไร
อ่า เป็นหยกครับเป็นหยกเนื้ออ่อน
ที่มันเป็นหยกเลยนะเห็นไหมอันนี้จะเป็นไทยเนี่ยนะ
หยกหยกเนื้ออ่อนแต่ค่อนค่อน
ในตู้ไม่ไฟอ่ะเนื้ออ่อนก็ใช้ได้แล้ว
ถ้าถ้าอยู่ไปอีกล้านปีนี่เป็นหยกแท้แข็งแล้ว
ก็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 ซื้อได้ละเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นหยกแน่นอนหยกเนื้ออ่อน
เฮ้ยพี่พี่หนุ่มพระในกลุ่มเนื้อโลหะนี่พี่หนุ่มมองว่าไง
มัน
อันนี้นะคะ
ยังมองมองนี่คำว่ามองนี่หมายถึงไงครับ
คิดคิดยังไงว่าเฮ้ยทำไมมีเนื้อโลหะทั้งทั้ง
คือพวกเนี้ยสมัยก่อนวังหน้านะฮะเขาทำเขาทำการค้าขายกับต่างประเทศโดยเฉพาะเมืองจีน
เขามีตังค์ ครับ ครับ
นะของพวกเนี้ยก็คือไปเจอไปได้จากที่นั่น คือถ้าหากบางทีที่ที่ทำมาค้าขายร่วมกันเนี่ยเขาก็แบ่งมาให้บ้างอะไรมาให้บ้างอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ท่านก็เห็นว่ามันดูแล้วสวยดีมีคุณค่า ท่านก็เลยมาประดับ
ครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้
นี่เดี๋ยวจะตรวจดูเนี่ยครับ อ่าดูนะครับ เดี๋ยวจะได้ที่
อ่า เป็นหยก อ่า ครับผมเป็นหยกเป็นหยกเนื้ออ่อนครับ
เดี๋ยวเราจะเอาพระสมเด็จองค์สีแดงและสีน้ำเงินพร้อมกันไหมนี่
ค่ะ
นี่นี่เนื้อแดง
นี่กำลังสุ่มตรวจพระอยู่ครับ ส่วนมากจะเป็น
นี่ ด้านหลังเป็นอะไรคะอาจารย์
อ่าวัดพระแก้ว
ด้านหลังนี่เป็นพระบรมมหาราชวัง
อ่าครับ
อ๋อค่ะ
นี่ครับ
ก็เดี๋ยวจะตรวจนะครับ
ครับก็ส่วนมากก็จะเป็นหยกเนื้ออ่อนนะครับ
FC สบายเข้าได้อย่างสบายใจนะครับหยกเนื้ออ่อน
หยกเนื้ออ่อน
แล้วอยากอยากเป็นหลวงปู่ทวดนี้นะคะอาจารย์
เอา
อ่าโอ้โหนี่หลวงปู่ทวดครับเนี่ยคุณหญิง
เฮ้ยผมจะได้สักองค์ไหมหญิง
ได้
ได้
ไม่ได้กินยาถ่ายพยาธิมา
ถ่ายพยาธิ
ยังไม่ได้กินยาถ่ายใช่ไหม
ผมก็ไม่ได้กินยาถ่าย
ไอ้ตรวจ ตรวจก็คงจะได้มั้ง
อาจารย์ไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
นี่
มีหยกแดงกับหยกเขียวแต่หนู
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
เดี๋ยว
อยากรู้ว่าใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวผม
อ่าตอนนี้เดี๋ยวจะตรวจดูนะครับ
คือเป็นแก้วก็เจ๋งอยู่แล้วแหละ
ก็เจ๋งครับเป็น
ค่ะ
เออ
เพราะว่าเป็นแก้วสารพัดนึก
สารพัดนึก สารพัดนึกครับ
อ่าแล้วครับเตรียมตัวนะครับ
อ้าวโอ
เอ้
สวยครับแข่ง
อโอ้โหไปไกลเลย
โอ้
อันนี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดใช่ไหมคะ
อันเนี้ยเป็นโอปาสเลยเออเป็นหลวงปู่ทวดครับแล้วก็อันเนี้ยน่าจะเป็นทอง
ขนลุกเลยว่ะ
ค่ะ
ไอ้หญิงไอ้หญิงนี่เขาเอาขอค่าตรวจเป็นพระองค์
ได้สบายอาจารย์
เฮ้ยหญิงเปิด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 องค์เท่าไหร่
อันอันนี้นะคะ อันนี้หนูก็เปิดหลักพัน
หลักพันครับ หลักพัน
อันเนี้ยอันนี้
หลักพัน
เนี่ยเนื้อหยกก็หลักพันอ่า
อันนี้หลักพันเนี่ยคุณต้องรีบมาซื้อนะ
ค่ะ เพราะว่ามีนักมีทองด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวพอออกคลิปที่ไตรเทพแล้วมันจะกลายเป็นหลักหมื่น
อ่าใช่
หลักหมื่น วันนี้หลักพันวันหน้าหลักหมื่นครับเนี่ย
ตอนนี้หลัก
เดี๋ยวต้อง up ราคาแล้ว
เอ FC สบายใจได้นะ
โอ้คนยกอ่อนครับโอ้โหไปไกลครับ
นี่เหมือนกันนะที่เหมือนกัน เนื้ออ่อนนะอย่างเงี้ย
โอ้โห
เช่าด้วยความสนิทใจเลยนะว่า
คือเขาบอกว่า
เนื้อหยก
โอเค
หลวงปู่ทวดไม่ไม่ต้องปลุกเสกก็เข้มขลัง
คุณ
ใช่ครับ
นี่
ผมบอกแล้ว
เจ๋งว่าหญิง
อันนี้เป็นหยกเลยใช่ไหมคะพี่
หยกครับหยก
ยกเลย
เป็นหยกเป็นหยกเนื้ออ่อนนะ
ครับหยกเนื้ออ่อนครับ
มั่นใจได้นะคะ
ต้องต้องต้องบอกว่าเป็นหยกเนื้ออ่อน
คุณหญิงครับพยาธิพยาธิมัน
อ๋อพยานฝากของมาแล้ว
อนุญาตก่อน
นี่นี่ก็ยกเหมือนกัน
โอ้โหนี่ตรวจสอบเนื้อหยกหยกเนื้ออ่อนหยกเนื้ออ่อนครับ สวยงาม
ก็หลัก
คุณหญิงจำหน่ายองค์ละหนึ่งพันบาทเองนะครับ วันนี้
เป็นหน้ากาก
ถ้าวันหน้าไม่แน่นะครับ อาจจะขึ้นเป็นหมื่นนะครับ
ทองแต่ก่อนไม่ได้ตรวจตรงตรวจสอบอะไรนะครับ
ครับวันนี้ตรวจสอบแล้วครับ
ไม่ซื้อกันเอง
เออ
เอาเดี๋ยวก่อน
ตอนนั้นไม่ซื้อ
หญิงไปเอาประคำหน่อย
มาทำ
เดี๋ยวเราจะเอาประคำมาตรวจหน่อยนะครับ
ประคำอ่าเดี๋ยวคุณหญิง
ประคำหญิงเอามาทั้งสองสีเลยนะ
เอาแล้วครับวันนี้ ตรวจสอบด้วยเครื่อง
สีแดงกับสีเขียวนะครับ
เนี่ยครับเนี่ยในเนี้ยในเนี้ยเป็นเป็นหยกแล้วก็ประดับหน้ากากทอง
อ่าส่วนมากจะเป็นหยกครับนี่ครับ
นี่
อาจารย์ยกมา
อันนี้ชุดนี้แพงนะครับ แต่ก่อนชุดนี้ไม่เกินห้าพันต่อองค์ เดี๋ยวนี้พอ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้นะพี่ไตรเทพผมเคยเช่ามานะสองพันบาท
ตรวจสอบแล้วน่าจะเป็นหมื่นแล้วครับ
เท่าไหร่นะคะอาจารย์
ถูกสุดแล้วนะสองพันบาท
สองพันบาทเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ
ใช่ยิ่งทองขึ้นอีกตอนนี้ อาจารย์อาจารย์รบกวนเอ่อซื้อประคำให้หนูหน่อย
นี่ครับคุณหญิงได้นำมาตรวจสอบนะครับ
ไม่มีประคำแล้วก็จะมีกำไรหนูด้วย
คุณใจเทพบอกว่าพยาธิตอนนี้พยาธิเริ่มดิ้นแล้วครับเอาแล้วครับอาจารย์จะตรวจสอบอีกชิ้นหนึ่งแล้วครับ นี่ปึ๊บโอ้โหยกเนื้ออ่อนครับ
อันนี้กำลังหยกนะพี่ไตรเทพเห็นใช่
หยกครับ
ได้เป็นหยกเนื้ออ่อน
ไหม
ครับผมสวยงามครับ ใครได้ไปไม่ผิดหวัง
คุณหญิงกำไรนี่วงเท่าไหร่นะ
นะกำไรนี้เหรอคะหนูจะเปิดเริ่มต้นอยู่ที่หลักพันนะคะ
หลักพันหมดนะครับวันนี้
แต่ตอนนี้เป็นเป็นหยกใช่ไหม
ณวัน ณวันที่
หน้าวันนี้นะครับ
วันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับถ้าใครดูปีหน้านะครับ
พอ
ไปได้นะครับราคานี้
เนี่ยถูกแล้วครับ
อาจารย์คะมีพิมพ์คะแนนให้หนู
คือ
เฮ้ย
คุณคุณภาพ
นี่มีพิมพ์คะแนนด้วยค่ะ
มีพิมพ์คะแนนด้วยครับ
คุณภาพของหยกเนี่ยฮะผมจะอธิบายนิดนึงก่อนว่ามันจะต้องไม่เท่ากันหมดนะ
ครับ
ความหนาแน่นความหนาแน่น
สี อ่า
ความหนาแน่นของหินโอเคครับ
มันไม่เท่ากันหมดอ่า ฉะนั้นถ้าความหนาแน่นเท่ากันหมดเนี่ยมันเป็น
แก้ว
แก้วแล้วมันทำขึ้นมา
ครับ
อืม
ค่ะอันนี้นะคะอาจารย์ผ่านใช่ไหมคะ
นะอันนี้อันนี้ผ่านผ่าน
ผ่านปุ๊บก็เตรียมอัพ
หยกเนื้ออ่อนนะ
ค่ะ
ราคา
เออ
ค่ะ
เลย
อย่าไปบอกเขาว่าเป็นหยกเป็นหยกเป็นเป็นหยกแท้ไอ้ไม่ไม่ใช่เป็นหยก
อันนี้นะคะกำไร
เนื้ออ่อน
เอ่อ ถ้าเป็นหยกเนื้ออ่อนบอกให้เขารู้
มีสมเด็จนางใน
อันนี้เอ่อให้ดูก่อนอันนี้พระพระคะแนน นะครับนะครับผมมาตรวจดูว่า
เป็นพระนางในครับ
เฮ้ยพิมพ์สองหน้าเหรอ
หน้าเดียว
หน้าเดียวครับหน้าเดียว
ไอ้หญิงอาจารย์ไพศาลพืชมงคลขออยู่นี่
ทอง
ใช่ค่ะ
อาจารย์ไพศาลอุ้ย
โอ้ย
นี่นะครับโอ้ไปไกลเลย
โอ้
อันนี้
ไปแข็งมากครับ
น่าจะเป็นหยกหยกดีหน่อยอะดีกว่าดีกว่า
ดีกว่าองค์
แต่แต่เห็นไหม
เอ้ย
ใหญ่ใช่ไหมคะ
แต่ละแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะเห็นไหม
อ่าแต่ละที่แต่ละมุมไม่เหมือนกันครับ
อ่าแต่ละที่แต่
อันเนี้ยนะครับ
อืม
ไม้กลายเป็นหิน
ครับ
เนี่ยก็ขึ้นมาเป็นหยก
ขนลุกอาจารย์ไปเทพขนลุกอีกแล้วครับ
หญิงมีขวดองค์เท่าไหร่วะ
นี้อยู่ที่
หลายหลักหลักพันหรือหลักหมื่น
ค่ะหลักพันกลางๆค่ะ
หลักพันอยู่นี่ไม้กลายเป็นหิน ถ้าไปตรวจด้วยเครื่องแล้วนะ
ตรวจแล้วใช่ไหม
ตรวจตรวจตรวจ
เออเดี๋ยวมาตรวจเครื่องนี้ดูว่ามันขึ้น
เรื่องขึ้นเป็นอะไร มันอยู่ในตระกูลหินนะครับ
โอ้ขึ้นหินหยก
นะ
พวก
เหมือนกันครับหยก
พวกหินอะจริงๆแล้วเป็นพวกหินนะฮะ
ครับ
ควอตก็ได้อะไรก็ได้
ครับ
ในตระกูลพวกนี้แหละตระกูลหยกอะแหละหยกเนี่ยมันก็คือพวกควอตอย่างหนึ่งอะไรอย่างเนี่ยคือพวกหยก
ครับ
มันมีเนื้ออ่อนกับเนื้อแข็งนะครับ
สบายใจได้นะครับ
อ่าแล้วลูกคำนะคะอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบ
อ๋อยังไม่จบยังไม่จบยังมีสีแดงต้องไป
ใช้ให้เต็มที่เลยนะครับ
โอ้นี่พระ
จะให้พระเขาองค์หนึ่ง
พระพิมพ์พระนางใน
เออใช่
อาจารย์กำลังตรวจสอบนะครับ โอ้ขึ้นเหมือนกันครับหยก
หยกหยกเนื้ออ่อนนะครับ
คือใครที่เช่าพระที่ศูนย์ของคุณหญิงพระพระเครื่องของคุณหญิงพระสมเด็จนะครับ
เห็นไหม
สบายใจได้นะครับ เพราะว่าพยายามตรวจด้วยทุกเทคโนโลยี
เป็นหยกเนื้ออ่อนนะครับ
ค่ะ
ทุกวิธีการ
ทุกโนยี
พยายามพยายามทุกทางเลยค่ะ
ต่อไปก็จะมารูปประคำ
อ่าประคำ
ค่ะ
ครับ
อ่านะครับนะครับให้ดูให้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 กล้องดูก่อนนะอ่าโอเคนะ
ครับ คนอาจจะปรามาสเป็นแก้วนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นหยกเนื้ออ่อน
ขึ้นเป็นหยกเนื้ออ่อน
ครับ
โอ้ขึ้นแข็งเหมือนกันอาจารย์ครับ
สบายใจได้
โอ้
อ่าเม็ดไหนก็ได้อ่าถ้ามันเป็นเก๊มันก็ต้องนั่นไม่ขึ้นนี่มันขึ้นหมดทุกเม็ดอะใช่ไหม
แต่ละ แต่ละเม็ดไม่เท่ากัน อ่า
ครับ
ในการขึ้นอะขึ้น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 ต่างกันเล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเป็นหยกค่ะ
ต่างกันเพราะว่าแต่ละเม็ดความแข็งความควบแน่นของมวลสารไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ความแกร่งก็ต่างกัน
ใช่ค่ะแดง
FC สบายใจได้นะครับ
นะครับเนี่ยขึ้นเลย
นี่ก็เป็นหยกครับหยกแดง
ครับ
หยกเนื้ออ่อน
ผมจะบอกว่าอันเนี้ยร้านขายเพชรขายทองขายเพชรขายพลอยเขาต้องมีประจำร้าน
ครับ
ค่ะไว้ไว้ตรวจสอบเลย
ใช่ เบื้องต้นเลยเนี่ยเห็นไหมเม็ดไหนก็ขึ้น ถ้ามันของปลอมมันก็ไม่ขึ้นอะ
ครับ
อาจารย์จี้ทุกเม็ดก็ขึ้นทุกเม็ดนะครับ
นี่แสดงว่าต้องไม่ทักร่วงเลย นี่ขนาดสุ่มตรวจมันก็ขึ้นเป็นดวงแล้ว
ค่ะ
ครับ สมเด็จแดงๆนี่เรามาตรวจแล้ว แล้วโอเคแล้วเอาเอาตกนางในวันคดีเลยนางเอาจะเราตรวจเราจะตรวจเม็ดเม็ดเม็ด
ตรวจแล้วค่ะ มีพลอยใช่ไหมหมายถึงอันนี้เป็นไม่รู้ว่าเป็นอะไร
นะ อ่า นี่นะครับ มีคนเคยเอาไปตรวจแล้วนะครับ มีส่วนผสมของทองคำนะครับ ที่เป็นโลหะเนี่ยเลยเป็นที่แสวงหาเลย <laughs> ทีนี้เราจะมา
อันนี้คือตัวที่ไม่นี้นะ
อ่าก่อนที่ไม่ใส่นี่คืออะไรนะครับ
อ่าขึ้นครับ
แก้ว
เพราะว่าถ้าเป็นเพชรเนี่ย
ครับ
ดีเลยใช่ไหม
อ่าถ้าเป็นเพชรนะ
ครับไอ้หญิงหญิงอย่างนางในนางพนีมีมีกรอบใส่ไหม
มีค่ะแต่ว่ามันเป็นกรอบสแตนเลส
เป็นกรอบสแตนเลสนะครับ พี่หนุ่ย
อันนี้เป็นแก้วไหมคะ
ในพระที่เป็นเนื้อแก้วเนื้อ
เป็นเนื้อแก้วนะครับส่วนมากจะเป็นแก้วประดับผ้านางในนะครับ
เนื้อทองเนี่ยหลายวัด ที่พี่หนุ่ยมองว่าไง
คือมันเป็นของล้ำค่า
ครับ
คือคนจีนเนี่ยก็จะมาเปรียบเทียบว่าเป็นแก้วหรือเป็นหยกเอาเรื่องหยกก่อนหยกเนี่ยเอ่อคนจีนสมัยก่อนถ้าดูหนังจีนกำลังภายในนะ
ครับ ครับ
สังเกตดูว่าเขาจะมีป้าย
ครับ
ที่แขวนเอาไว้บ่งบอกถึงตำแหน่งด้วยบ่งบอกถึงตระกูลด้วย
ครับ
เพราะว่าเป็นของมีค่า
ครับ
นะฮะแล้วก็แม้แต่สมัยราชวงศ์แมนจูที่เป็นเป็นเป็นเม็ดเม็ดยาวๆที่ขึ้นเห็นไหมในหนังจีนอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อันนั้นก็เป็นหยก
ก็เป็นหยกเหมือนกัน
ใช่ ฉะนั้นหยกในความหมายของคนจีนก็คือเพื่อสุขภาพและเพื่อโชคลาภ
ค่ะ
นะครับ ส่วนแก้วเนี่ยคนไทยเราก็มาแปลงว่าเออมันมีเป็น
สารพัดนึก
แก้วแหวนเงินทอง แก้วสารพัดนึกอ่าให้ความหมายที่ดีๆ
สารพัดนึก
ซึ่งถามว่าปัจจุบันเนี่ยคนจะเอาแก้วกับเอาหยกมาทำเป็นผ้าเนี่ยมันมีไหมและยิ่ง
ต้นต้นทุนไม่พอไม่ไม่ไม่คุ้มกัน
ไม่ ไม่คุ้มกัน แล้วงานพวกนี้นะ
ต้นทุน
จะบอกเลยว่างานการประดับประดาพวกนี้เป็นงานระดับช่างวังหลวงเท่านั้นที่จะทำได้ช่างชาวบ้านธรรมดาไม่มีสิทธิ์ทำที่ไม่มีสิทธิ์ทำเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะในสมัยก่อนนะเป็นระบบสมบูรณาญาสิทธิราช
ค่ะ
ยังมี
นะสิ่ง
ค่ะ
ทาสอยู่
อะไรที่ทำจากในในวังอ่ะถ้าคุณไปแอบทำหรือไปลักลอบทำเนี่ยโดนประหารติดทั่วเขาหมดเพราะอะไรเพราะเป็นของสูงไง
ค่ะ
เออฉะนั้นการที่จะมาลักลอบทำหรืออะไรไม่มีนอกจากในสายวังเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ แล้ววังแต่ละวังก็มีช่างประจำนะวังหลวงก็มีวังวังหน้าก็มีก็มีช่างฝีมือเท่านั้น
จะซื้อพระจากใครนะครับ ให้เขาตรวจให้ดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ถ้าซื้อแบบก้ำกึ่งนะครับ อย่าซื้อเดี๋ยวเสียดายตังค์
ใช่ค่ะ
แม้แม้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะแม้แต่พระสมเด็จถามว่าผมศึกษาพระสมเด็จมา
ครับ
25 ปีแล้วนะเมื่อก่อนยังไม่รู้เลยว่าแม่เหล็กดูดพระสมเด็จได้
อ๋อไม่
ไอพี่หนุ่ยมาเข้าเรื่องนี้
น่ะ
ที่ว่าแม่เหล็กดูดติดใช่ไหม
เนี่ยพี่พี่พี่หนุ่ยระหว่างแม่เหล็กดูดติดกับไม่ติดพี่พี่หนุ่ยเลือกอะไรครับ
เรื่องดูดติดครับ
เริ่มแม่เหล็กอะ
มันมีอยู่สองกลุ่มนะครับกลุ่มดูดไม่
เอ่อ
ค่ะ
ติด
ไอไอไอที่บอกว่าดูดไม่ติดแล้วทิ้งลงถังอ่ะว่าบอกว่าเอาเอาเอาไปให้ไกลๆเพราะว่าเครื่องอ่ะมันกรองมาได้
ใช่ใช่
อ่า
เอามีไหมมีพระสมเด็จธรรมดาไหม
ค่ะ มีมีค่ะหลวงปุ้มขอขอพระสมเด็จหน่อย
เนื้อผงเนื้อผง
ที่ที่มันยังไม่เลี่ยมอะคะ
อันนี้อันนี้นะครับ
เอาที่ดูดติดกับไม่ติดมา
นี่นี่
อันนี้อันนี้เป็นแม่เหล็กผ่านการทดสอบ แล้วว่ามีกำลังการดูดประมาณ 4,000 ไม่ประมาณต้องมีกำลังดูดตั้งแต่ 4,500 เกาขึ้นไปนะครับ อ่า
ครับ
เดี๋ยวลองดู
นี่นี่นี่เดี๋ยวจะอวดองค์นี้ก็ได้
อ่าอ่าอ่า หาที่ตั้ง
เขาเล่นแบบดูดดูดติดก่อนนะครับนี่นี่ถ้าดูดถ้าดูดไม่ติดจะเลือกที่หลังเฮ้ยเฮ้ยเลือกที่หลัง
คือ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 การหาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไปดูตรงนั้นไม่ใช่นะฮะเพราะว่า
เนี่ยยัง ไอ้ที่ดูดติดปึ้งเลยไม่เอานะครับอันนั้นไม่เอา
ไม่เอาอันนั้นอันนั้นอันนั้นใส่เหล็ก
ตั้งใจใส่เหล็กนะครับ มีบางกลุ่มก็
ขออนุญาตแป๊บนึง
บางกลุ่มก็เล่นแบบดูดไม่ติดนะครับ
เพราะว่ามันจะ
แล้วแต่แล้วแต่ใครครับ บางคนก็ชอบแม่เหล็กดูดพักเลย อันนี้ดูดอ่อนมาก
โอเค
อ่า
นะผมไม่ได้ไม่ได้เอาเหล็กเอาแม่เหล็กเข้าไปหานะครับ
ไอ้ที่แม่เหล็กดูดโดดปึ้งโดดปึ้งนี่เล่นยากเหมือนกันนะครับ
นะดูนะครับ ตั้งตั้งตั้งขออนุญาต
คือส่วนถ้าถ้าขึ้นกล้องกำลังขยายขนาดสูงนะครับ เราจะเห็นว่าส่วนไหนที่เป็นเป็นแร่เหล็ก ที่เป็นดูดติดนะครับ
ดูนะว่าองค์นี้มีเหล็กแต่มีเหล็กน้อย
ครับ
แล้วเหล็กมันอยู่ที่ไหนเราเราต้องค่อยๆหานะครับไม่ใช่ว่ามันมีเฉพาะเจาะจง
ถ้ามีเหล็กทั้งองค์นี่ก็ลำบากนะ
จำได้เลยค่ะติดไหมคะอาจารย์
ไม่ติดครับแต่พอหาหามาค่อยๆหาใจเย็นๆนะใจเย็นเพราะว่าสารพระเนี่ยมันตั้งยาก
พี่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 หนุ่ยพี่หนุ่ยใช้เทคโนโลยีนี้มาพอสมควรแล้ว
ครับ
ตั้งแต่มีการเผยแพร่
เอ่อตั้งแต่สื่อสมบัติสามพันปีนะผมขอเอาขออ้างชื่อนิดนึง
เฮียยอดเฮียยอด
อ่าเขาเป็นคนเขาเป็นผู้เปิดเผยรุ่นแรกเลยที่ว่าแม่เหล็กเนี่ยเห็นไหมอ่านะอย่างเงี้ยมันมีไอ้องค์เนี้ยมีอ่อนมาก
คุ้นกันครับ
ค่ะ
อันนี้ผมประมาณว่ามันอยู่ที่ประมาณที่ศูนย์จุดหนึ่งกว่านะเดี๋ยว
นี่คนหญิง อันนี้พระอะไรหญิง
อันนี้เอ่อพระสมเด็จ
ค่ะพระสมเด็จ
เอ่อเกศทะลุซุ้มนะพิมพ์พุทธศิลป์สุโขทัย
ครับ
ก่อนไอติมมายัง อะไร ไอติมมายัง
เดี๋ยว
ไอติมไหน เดี๋ยวก็มีไอติม
อันนี้จะแรงครับตัวนี้จะจะแม่เหล็กจะแรง ดูแล้วแม่เหล็กน่าจะเยอะ
พี่พี่หนุ่ยวางวางวางด้าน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 ป้านก็ได้ผมว่า คือใครไม่เล่นเล่นทางสายวิทยาศาสตร์นะครับ เล่นแม่เหล็กดูดติด
ใช่
เล่นมีแคลไซต์นะครับ
แต่ไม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 ่เกินสองอย่างเงี้ยไม่เกินสอง
ครับ
ถ้าเกินสองก็ต้องยกขึ้นเลย
อ่าไอ้พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยให้ความสำคัญแก่ต่อแคลไซต์ไงครับ
แคลไซต์เนี่ยถ้าเข้าเครื่องในผมจะบอกให้นะครับว่ามันมีเครื่องเครื่องแต่ละอย่างรูปแบบของเขาเป็นยังไง
ครับ
ใช่ไหมฮะอย่างแคลไซต์เนี่ยของปูนเปลือกหอย จะมีสัณฐานมน
ครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นเนื้อเนื้อหินปูนอะไรพวกเนี้ยมัน
ปูนปูนไทยโบราณ
อ่าปูนไทยโบราณจะเป็นทรงเลขาคณิต
ครับ
อ่า
นี่นะคะอาจารย์
ฮะมีนางในเล็กเลยเหรอ
มีนางในด้วยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นดูว่า
นี่ไม่ใช่นางในนี่คะแนน
ฮะ เป็นพิมพ์คะแนน
อ่าเป็นคะแนนพระสมเด็จ
พิมพ์คะแนนพระนางในพิมพ์นางใน
รู้แต่ว่าอะไร
ผมยังไม่ได้แปะแล้ว <laughs> วิ่งวิ่งใส่แล้ว
แรง
ไม่บางทีก็บางทีเจอสีด้วยเหล็กนะเพราะว่าแต่ละสีสมัยก่อน
ส่วนส่วนผสมมันจะไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
ไม่เท่ากันใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่ตะไบเหล็กนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ผงตะไบเหล็กนะครับ
ไม่ไม่ใช่ตะไบ คือถ้าถ้าส่องด้วยกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยเหล็กที่เราเห็นเนี่ยจะมีเนื้อวาวหมัดวาวนะบางทีถ้าเป็นเหล็กเอ่อประเภทเหล็กไหลไทยดำเนี่ยมันก็จะออกเอ่ออะไรเป็นสีเงินสีทองสลับไปวาวาเวลาเล่นไฟนะฮะวิธีการดู
ครับ ครับผม ครับ
อันนี้ก็เป็นแม่เหล็ก
นี่นะครับ ขอบคุณคุณหญิงนะครับที่
ค่ะ
ที่มาให้มามาพิสูจน์ความจริงให้ FC นะครับ
จะได้เช่า
ติดต่อคุณหญิงตามเบอร์ที่เบอร์อะไร
ศูนย์หกห้าค่ะศูนย์ห้าหกหกเก้าหกสองนะคะ
ส่วนพี่หนุ่ยเขาไม่ได้ขายพระนะครับ
ไม่ได้ขายครับ
ค่ะ
พี่หนุ่ยจะไปไปทำงานการเมืองที่ไหนพูดได้
ไม่ทำแล้วครับเพราะว่าตอนนี้มาช่วยงานสมเด็จเรื่อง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 เอ่อเรื่องที่เกี่ยวกับขายเครื่องเครื่องมืออะไรพวกนี้นะ
ไม่ทำแล้ว อ่าไม่ได้การเมืองแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าผมจะลงการเมืองจริง แต่เผอิญทะเลาะกับเอ่อหัวหน้าทีม ซึ่งไม่มีภาวะความเป็นผู้นำไงก็เลย
โอเค
อ๋อ
โอเคครับ
ไม่สมัคร
ไม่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 ไปเป็นลูกน้อง
ไม่เป็นลูกน้องเพราะว่าไม่มีภาวะความเป็นผู้นำเนี่ยมันก็ลำบากนะครับ พาร่วมทีมไปไม่ถึงฝั่งนะ
ต้อง
บอกเลย
คือใครจะอยู่ใครนะครับเลือกนายซะหน่อยนะครับ
เออ ต้องเลือกนะต้องเลือก
ไม่ใช่นายนายพายไปพาย
ก็ไม่ใช่เออไม่ได้พาไปทิ้งกลางทาง
ครับผม
อย่างเงี้ยมันไม่ถูก
ขอบขอบคุณคุณหญิงพระสมเด็จเอ้ยคุณหญิงพระเครื่อง
พระเครื่อง
นี่นะครับว่างๆเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมที่ศูนย์นะครับ ขอบคุณมากครับคุณหญิงครับขอบคุณครับพี่หนุ่ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ